เข้า ศูนย์สาม แอดหนุ่มนาว่าตามต่องวดนี้ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนฤดูกาลใหม่เปิดแล้วนะคะ สถานีต่อไป หนึ่ง ตุลาคม หกห้า นะ เปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เก่าไปใหม่มาใครไม่มาเรามานะคะ มาติวกันค่ะ สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขออก เจ็ดศูนย์สาม กับ เจ็ดห้า นะคะ แน่นอนเลยว่ามีคนสอบผ่านและสอบไม่ผ่านเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ คนไหนสอบผ่านแอดมินดีใจด้วยนะคะ คนที่สอบไม่ผ่านอย่าเพิ่งเสียใจนะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ คิดซะว่าเราฝากธนาคารไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ได้คืนนั่นเอง ต้องมีสักวันที่เป็นของเรานะคะ เลขที่นำมาฝากหลักๆเลยที่เข้าก็ประมาณ สิบเก้า สำนักมาดูกันเลยนะ เริ่มจากชุดตัวเลขของหนุ่มนาว่านะคะ เข้า ศูนย์สาม คู่โต๊ดบนฟ้าก็เข้า ศูนย์สาม เช่นเดียวกัน แอตตาดมเข้า ศูนย์สาม แอดซีนเข้า ศูนย์สาม สองตัวบนฟ้าก็เข้า ศูนย์สาม เช่นเดียวกันนะ รวมไปถึงเลขลับเฉพาะก็เข้า ศูนย์สาม เช่นเดียวกัน จากนั้นมาดูกันที่ชุดนี้เลขท้าวเวสสุวรรณก็เข้า เจ็ดห้า นะคะ ใบสมุดตัวพิมพ์เข้า ศูนย์สาม แอดสังคนกี่ตัวเข้า สาม ตัว เจ็ดศูนย์สาม เลยนะคะ และแอดเอใบปลอมก็เข้า เจ็ดห้า ตรงๆเลยนะ รวมไปถึงเลขของเซียนอัศนีก็เข้า ห้าเจ็ด นั่นเองนะคะ และอาจารย์สามารถก็ให้เช่นเดียวกันเข้า ศูนย์สาม ตามมาที่ชุดตัวเลขของแอดแมงปอนะคะ ให้ สามศูนย์เจ็ด มาเข้า เจ็ดศูนย์สาม ออกเป็นตัวกลับถือว่าเข้า สาม ตัว ส่วน สอง ตัวก็เข้า ศูนย์สาม เช่นเดียวกัน แอดแมงปอให้ สามศูนย์ มาออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะคะ จากนั้นมาดูการที่เลขของแอดสุปีด แอดสุปีดก็เข้า เจ็ดห้า เช่นเดียวกันนะ นกนำโชคก็เข้า เจ็ดห้า แอดรัชนกก็เข้า เจ็ดห้า รวมไปถึงไอ้ไข่ให้โชคก็เข้า เจ็ดห้า เช่นเดียวกัน เงินเทวดาเข้า ศูนย์สาม ให้ สามศูนย์ มานะคะ ทุกคนออกเป็นตัวกลับนั่นเอง และทิ้งท้ายกันด้วยชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยคอยรักให้ ห้าเจ็ด มาเข้า เจ็ดห้า ออกเป็นตัวกลับลงล่างนั่นเองนะคะอ่ะและเรามาดูกันที่สถานีต่อไปนะคะ หนึ่ง ตุลาคม เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดหนุ่มนาว่าก่อนอื่นเรามาดูสถิติของเขากันก่อนเลยนะคะ สิบหก สิงหาคม แอดหนุ่มนาว่าให้ สี่สอง มานะคะ ก็เข้าและต่อมา หนึ่ง กันยายน แอดหนุ่มนาว่าให้ สองสาม มาเข้าบนฟ้า สามสอง สำหรับงวด หนึ่ง กันยายนนะคะ และสำหรับงวดล่าสุดเลยนั่นก็คืองวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ แอดหนุ่มนาว่าให้เลข สามศูนย์ มาเข้าบนฟ้า ศูนย์สาม เลยสำหรับชุดตัวเลขของแอดหนุ่มนาว่าและนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องแนะนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง ตุลาคมแอดหนุ่มนาว่าให้มาแล้วสำหรับงวดนี้จะมีด้วยการสี่หางนะสำหรับงวดนี้เลขของแอดหนุ่มนาว่า มี สอง สาม สอง สี่ สาม สาม และ สาม สี่ นั่นเองนะซึ่ง สาม สอง กับเลข สี่ สอง นั้นได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังคงเหลือ สาม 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 สี่ อ่ะมาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าจะเข้าอีกเป็น สี่ งวดติดไหมสำหรับชุดตัวเลขของแอดหนุ่มนาว่างวดนี้ หนึ่ง ตุลาคม ซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นเลขจากเพจท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะเดี๋ยวแอดมินจะอ่านเป็นเลขท้าวเวสสุวรรณละกันนะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ ห้าเจ็ด มาเช่นเดียวกันก็เข้า เจ็ดห้า ออกเป็นตัวกลับนั่นเองสำหรับงวด สิบหก กันยายนและนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะและสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะให้มาแล้วเด่นไปที่เลข สี่ สอง ตัวจะมี สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ เม็ดเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลข หนึ่ง สี่ ส่วนเลขทูปก็คือเลข แปด หนึ่ง สี่ นั่นเองนะอ่ะสามตัวหางเดียว แปด หนึ่ง สี่ ส่วน สอง ตัวก็คือตามนี้เขาให้เน้นเม็ดเดียว หนึ่ง สี่ นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขจากเพจท้าวเวสสุวรรณจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะและมาดูกันต่อที่ชุดตัวเลขของแอสซีนนะคะทุกคนสำหรับสถิติของแอสซีนเรียกได้ว่าสุดปังเช่นเดียวกันเข้ามาแล้วสามงวดติดเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมให้ สอง สี่ เข้า สี่ สอง ออกเป็นตัวกลับและต่อมางวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนให้ แปด สาม มาสำหรับงวดนี้ก็เข้า แปด สาม เลยนะคะและสำหรับงวดล่าสุดเลยนะคะ สิบหก กันยายนแอสซีนให้ ศูนย์ สาม มาเข้าบนฟ้า ศูนย์ สาม ตรงๆเลยและนี่ก็คือคลิปที่แอดมินแนะนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอสซีนเรียกได้ว่าสุดปังสามงวดติดอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดที่สี่ หนึ่ง ตุลาคมแอสซีนให้มาแล้วเด่นไปที่เลขเจ็ดนะคะสองตัวจะมี สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สามตัวจะมีด้วยกันสามหางขออภัยค่ะสามตัวมีสองหางนะคะมี หก หนึ่ง เจ็ด กับเลข ห้า ศูนย์ เจ็ด นั่นเองสำหรับเลขสามตัวนะคะอีกครั้งนะคะ หก หนึ่ง เจ็ด กับเลข ห้า ศูนย์ เจ็ด นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอสซีนะสองตัวก็คือ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด และ หก เจ็ด มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเป็นสี่งวดติดไหมสำหรับชุดตัวเลขของแอสซีนมาลุ้นไปด้วยกันนะคะและมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นชุดตัวเลขจากแอดลูกแก้วลันลางวดที่ผ่านมาให้ ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวให้ สาม ศูนย์ กับ ห้า เจ็ด มาเรียกได้ว่าสุดปังนะคะทุกคนเข้าสามตัวสองตัวบนฟ้าแล้วก็สองตัวลงล่างเลยสุดปังไม่ธรรมดาจริงๆ ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม สองตัวก็ให้ สาม ศูนย์ กับ ห้า เจ็ด มาเช่นเดียวกันถือว่าเข้านะคะและสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง ตุลาคมแอดลูกแก้วลันลาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้สองตัวนะคะจะมีเลข แปด ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ห้า สี่ บรรทัดบนสุดก็คือชุดเน้นนั่นเองชุดรองจะมี แปด สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ และ เก้า สาม นั่นเองส่วนเลขสามตัวจะมี สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สาม และเลข สาม เก้า ห้า นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดลูกแก้วลันลาซึ่งแอดมินเจอข้อมูลมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองซึ่งเจ้าของข้อมูลเขาก็ลงไว้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนั่นเองอ่ะก็คือวันนี้นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าจะปังสามตัวหรือสองตัวบนฟ้ากับสองตัวลงล่างไหมมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้หนึ่งตุลาคมจากลูกแก้วลันลานะคะอ่ะจากลูกแก้วลันลาเรามาดูกันที่นันลันลากันบ้างดีกว่าน่าจะเป็นญาติกันนะคะล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะหยอกหยอกนะคะทุกคนอ่ะเมื่อกี้ลูกแก้วลันลาเรามาดูกันที่นันลันลากันบ้างดีกว่านะสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่งวดที่ผ่านมาแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแอดนันลันลาลงไว้สี่กันยายนให้เจ็ดห้าเน้นลงล่างสำหรับงวดที่ผ่านมาสิบหกกันยายนถือว่าเข้าเจ็ดห้าเลยและสำหรับงวดใหม่หนึ่งตุลาคมนะคะนันลันลาให้มานะคะทุกคนมีเลขแปดห้า แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ดเอาไปรวยเน้นๆเลยสองหางแปดห้ากับเลขเก้าห้านั่นเองนะอีกครั้งนะคะแปดห้ากับเลขเก้าห้านั่นเองนะซึ่งเจ็ดห้าออกไปแล้วต่อมาอาจจะเป็นแปดห้า เก้าห้าก็เป็นไปได้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะทุกคนขนาดว่าศูนย์หายไปแล้วศูนย์ยังกลับมาอีกเลยนะคะอ่ะและสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะแอดละเด่นเข้ามาแล้วสามงวดติดเช่นเดียวกันนะคะแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดใหม่นั่นเองนะสิบหกสิงหาคมแอดระเด่นให้สองสี่เข้าสี่สองออกเป็นตัวกลับและต่อมางวดหนึ่งกันยายนแอดระเด่นให้สามสองมางวดนี้เข้าบนฟ้าจริงๆก็ให้เน้นลงล่างนะคะทุกคนสำหรับงวดนี้เข้าบนฟ้าสามสองสำหรับเลขของแอดระเด่นแต่สำหรับงวดที่สามก็คืองวดประจำวันที่สิบหกกันยายนแอดระเด่นให้เจ็ดห้าเน้นลงล่างก็เข้าเจ็ดห้าเลยนะคะเข้าตรงๆเลยก็ถือว่าเข้ามาแล้วสามงวดติดนั่นเองสำหรับเลขของแอดระเด่นนะคะและมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดที่สี่นะสำหรับคลิปนี้จะมีหลายชุดตัวเลขที่เข้าสามงวดติดไม่ว่าจะเป็นเลขของแอดซีนสามงวดติดหนุ่มนาว่าก็เช่นเดียวกันสามงวดติดสำหรับคลิปนี้เป็นงวดที่สี่เยอะเลยมาลุ้นกันว่างวดที่สี่จะมาถึงเราไหมนะคะทุกคนหวังว่าจะมานะคะหนึ่งตุลาคมให้มาสำหรับแอดละเด่นจะมีศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปดบรรทัดล่างก็จะมีศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้าและเลขห้าเก้านั่นเองสังเกตเลยนะคะก็ถือว่ามีเลขห้าเก้าเก้าห้านี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดนันนั้นลาขออภัยค่ะมีห้าแปดด้วยห้าแปด ห้าเก้าของแอดละเด่นนี้ตรงกันเลยกับล่างเน้นๆของแอดนันลันลาแอดนันลันลาก็ให้เน้นไปที่เลขแปดห้ ห้าเก้าห้า แอดละเด่นก็ให้ ห้าแปด ห้าเก้า มาเช่นเดียวกันถือว่าตรงกันที่สองหางนี้นะคะมาดูกันที่เลขทูปกันหน่อยดีกว่าสำหรับเลขทูปก็หลุดหลายงวดอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าแอดมินก็นำมาฝากเพื่อให้เป็นแนวทางในทุกๆงวดเลยนะสำหรับเลขทูปปู่งวดนี้หนึ่งตุลาคมให้มาจะมีเลขเจ็ดสองห้านะคะทุกคนอีกครั้งนะคะเลขทูปปู่งวดนี้หนึ่งตุลาคมนั่นก็คือเลขเจ็ดสองห้านั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงใบนี้เป็นเลขจากแอดมาน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลใหม่ที่แอดมินเจอมาอีกทีนึงก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆมีคนบอกว่างวดที่แล้วให้เม็ดเดียวห้าเจ็ดนะคะทุกคนและสำหรับงวดใหม่เขาให้มาแล้วเม็ดเดียวสี่เจ็ดงวดนี้หนึ่งตุลาคมซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเห็นว่าให้เม็ดเดียวนั่นเองนะคะแอดมาน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนเม็ดเดียวงวดที่แล้วห้าเจ็ดงวดใหม่ก็คือสี่เจ็ดนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันหนึ่งตุลาคมว่าเลขของแอดมาน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.